สวัสดีค่ะหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อพอกันเป็นคลิปที่สองท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ตามต่อลาวพัฒนาของ สาวเยอรมันกับอาจารย์ต้อยเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปรับชมแนวทางเช่นเคยท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่พี่ๆท่านใดที่ สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ทักไลน์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะหรือว่าจะคลิกลิงก์ ใต้คลิปวิดีโอนะคะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีท่านผู้ชม เข้าห้องซื้อเข้ากลุ่มฟรีรับแนวทางเลขฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเอาหากคุณพ่อคุณแม่ พี่ๆท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีรับแนวทางตัวเลข ฮานอยมัดรวมหุ้นต่างๆลาวพัฒนา เข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้มาตามต่อสาวเยอรมันกันเลยเนาะค่ะเนาะ สาวเยอรมันนี่แอดมินว่างมาหางวดเข่าหางวดเด้อท่านผู้ชม แต่ว่าแนวทางเลข ของน้องค่อนข้างจะหลายเนาะค่ะเนาะ หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ชื่นชอบมัก กะเบิ้งบ่มักกะผ่านเด้อค่ะเด้อ มักกะจัดขัดกะผ่านท่านผู้ชมเลขหลายถือได้กำไร เลขน้อยบ่ถือ คุณพ่อคุณแม่สิเลือกเอาหยังกะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อถ้าบ่อยากได้เบิดก็เลือกคัดเอาท่านผู้ชมเพราะว่า ของสาวเยอรมันนี่หนูน้อยว่างมาหางวดกะเข้าหางวดล่ะท่านผู้ชมเน้นย้ำเด้อท่านผู้ชมของสาวเยอรมันเนี่ย เพิ่นให้บนเป็นบนล่างเป็นล่างอยู่แต่ว่า ให้บนออกล่างให้ล่างออกบนเด้อท่านผู้ชม น้องสิเน้น ตรงๆซะส่วนหลายเด้อค่ะเด้อของสาวเยอรมันนี่ น้องสิเน้นตรงๆท่านผู้ชม ไปกลับบนล่างนำเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานั่นกะ ตัวเลขค่อนข้างหลายจักน้อยเนาะค่ะเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่คู่ท่านผู้ชมสิบสี่คู่ กะ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี สาวลาวเพิ่นกะทักท้วงมาอยู่ว่า แนวทางของสาวเยอรมัน หลายเนาะค่ะเนาะบัดที่นี้งวดนี้น้องก็ให้มากก็หลายคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชมลดไปแค่บ่กี่คู่เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ท่านผู้ชม งวดนี้ท่านผู้ชม เอาแฟนคลับสาวเยอรมันแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อบ่หลายซ้ำเก่าดอกท่านผู้ชม เด่นบนห้าหกเจ็ดเน้นหกศูนย์เจ็ดศูนย์สามหก ห้าแปดไปกลับนำเด้อท่านผู้ชม สามหกนี่ไปกลับนำท่านผู้ชมแต่ว่าก็ไปกลับสุโตนั่นละท่านผู้ชมแต่ว่าเน้นตรงๆเด้อค่ะเด้อน้องเพิ่นเน้นตรงๆหกศูนย์เจ็ดศูนย์สามหกห้าแปดเน้นๆนะคะรองก็จะมีห้าศูนย์ห้าสาม เจ็ดสามเด้อท่านผู้ชมอันนั้นคือบนเด้อค่ะเด้อข้างล่างเด่นสี่และห้า ก็จะมีศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้าสี่ เก้าห้าและสองเก้าเด้อท่านผู้ชมงวดนี้มีจักคู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองคู่ท่านผู้ชมสิบสองคู่งวดที่ผ่านมานั้นสิบสามคู่บ่ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานั้นสิบสี่คู่ท่านผู้ชมลดลงไป สองคู่นะคะเนาะ เอา เอฟ ซี สาวลาวแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ งวดนี้เป็นงวดที่หกเด้อท่านผู้ชมวางมาหางวดเข่าหางวดท่านใดที่มีโชคมีลาภมีหมานำสาวลาวก็แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมดวงเข้ากันก็แคปหน้าจอเบิ่งเป็นแนวทางท่านผู้ชม ถ้าหากว่าเลขหลายก็คัดเลือกเอาเด้อท่านผู้ชมต่อมาของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม ของอาจารย์ต้อยรวมโชคงวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม หลุดเด้อค่ะเด้อหลุดหมดเลย เจ็ดกับแปดเลขเด่นหลุดนะคะเนาะมาเข้าเลขวินพี่ท่านผู้ชมแต่ว่าจับบ่เข้าเนาะค่ะเนาะเก้าหนึ่ง เลขวิน อาจารย์บ่ได้จับให้เนาะท่านผู้ชมจับบ่เข้า อ่ะแฟนคลับ เอฟ ซี อาจารย์ต้อยกะ มาแคปหน้าจอเอาท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อที่ได้ส่งแนวทาง มาให้แอดมินได้ลงทางช่องนะคะเนาะหากท่านใดที่ โชคดีโชคหมานกับสำนักใดอาจารย์ท่านใด แอดมินหนูหน่อยก็ขอค่าน้ำชากาแฟให้เพิ่นนำแน่เด้อค่ะเด้อเพิ่นก็สิได้มีกำลังใจ มาวางแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมติดตามเนาะค่ะเนาะ เอาแฟนคลับ เอฟ ซี ของอาจารย์ต้อยท่านผู้ชมของอาจารย์ต้อยกับเขาแน่หลุดแน่เด้อค่ะเด้อ เขาแน่หลุดแน่ท่านผู้ชมงวดนี้อาจารย์ต้อยให้เด่นวิ่งรูด สี่ห้าหกเด้อท่านผู้ชมสี่ห้าหก จับคู่ก็จะมีสองสี่ สองห้า สองหก สามสี่ สามห้า สี่ห้า ห้าสี่ ห้าสาม ห้าห้า และห้าหกนะคะ ของอาจารย์ต้อยนี่มีจักคู่ท่านผู้ชม มีสิบคู่เด้อท่านผู้ชมสิบคู่ บนล่างไปกลับด้วยนะคะอ่ะมักท่านใดกะเลือกเบิ่งท่านนั้นท่านผู้ชม แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์ คลิปหน้าลง เลขลาวพัฒนาของปู่บุญชูเลขนั่งเอาเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ต้อยกับน้องเยอรมันนะคะเนาะอ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อแนวทางลาวพัฒนาสาวเยอรมันกับอาจารย์ต้อยท่านผู้ชม ถ่ายคลิปเช่นเคยท่านผู้ชม ท่านใดจะสั่งกาแฟยาสีฟัน ศูนย์เก้าสองหกสามสองห้าห้าหนึ่งสามนะคะ เบอร์โทรสั่งกาแฟยาสีฟันเด้อท่านผู้ชม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนและเขาชะงุมนะคะ โมโนสกัดจากเห็ดหลินจือปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นนะคะ ช่วยบำรุงสายตาและผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสนะคะ ลดไขมัน เขาชะงุ้มสกัดจากเถาวัลย์เปรียงสามชนิดนะคะ เถาวัลย์เปรียงสกัดเถาเอ็นอ่อนสกัดและเถาเมื่อยสกัดช่วยบรรเทาอาการแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะสำหรับยาสีฟัน อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะ เสียวฟันเหงือกบวมบ่อยๆท่านผู้ชม ยาสีฟันหลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาท สั่งสองชิ้นขึ้นไป แอดมินน้อยส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะเอาสำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ